คะน้าเห็ดหอมตัวนี้นะคะ ถ้าหากว่าใครที่เคยกินนะคะ จะทราบว่ามันอร่อยมากๆนะคะเรื่องจะมาสอนพี่ๆปลูกนะคะ ตั้งแต่ขั้นตอนแรกถึงขั้นตอนสุดท้ายค่ะ แล้วตัวเนี้ยเวลาเราปลูกเองนะคะ พี่ๆคะคะน้าเนี่ยศัตรูพืชของเขาค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ พวกแมลงอะค่ะ เยอะมากนะคะ ถ้าหากเราซื้อกินตามท้องตลาดอะค่ะ โอกาสที่เกษตรกรที่ปลูกนะคะ เขาจะใช้ยาฆ่าหญ้าฆ่าแมลงค่อนข้างเยอะ ซึ่งอันตรายต่อเรานะคะ แต่เมื่อไหร่ที่เรามีโอกาสได้ปลูกกินเองแบบนี้นะ มันจะดีมากๆ แล้วมันปลูกง่าย เพิ่งจะมาสอนพี่ๆปลูกนะคะ ไปรับชมเลยนะคะ
เริ่มจากนะคะเราก็จะเตรียมกล่องค่ะ เป็นกล่องที่มีฝาปิดแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะพับกระดาษทิชชู่นะคะ ใส่ลงไปในกล่องค่ะ แล้วเราก็จะเอาฟอกกี้นะคะ ใส่น้ำเปล่าพ่นกระดาษทิชชู่ให้พอชื้นนะคะ นี่ให้พอชื้นค่ะ หลังจากที่เราพ่นเสร็จนะคะ เราก็จะเทเมล็ดนะคะคะน้าเห็ดหอมนะคะ ใส่ลงไปค่ะ ใส่เทให้มันกระจัดกระจายนะคะ แบบนี้ นี่ค่ะ เทให้มันกระจัดกระจาย แล้วก็ใช้ฟอกกี้นะคะพ่นอีกครั้งหนึ่งให้เมล็ดมันชื้นนะคะ แต่อย่าพ่นเยอะนะคะ ถ้าเกิดมันชื้นเกิน เมล็ดก็จะไม่งอกค่ะ แล้วก็บางทีก็จะขึ้นรา แล้วเราก็จะเอามือเกลี่ยๆนะคะ ให้เขาห่างๆนะคะ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะทำการปิดฝานะคะ วางไว้ในอุณหภูมิห้องปกติเลยค่ะ วางไว้นะคะ เสร็จแล้วพอผ่านไปประมาณ 36-48 ชั่วโมง เขาก็จะเริ่มงอก แต่ตัวนี้คือ 48 ชั่วโมงนะคะ เขาจะงอกประมาณนี้ค่ะ เราก็จะทำการนะคะ หนีบเมล็ดนะคะ ใส่ลงไปในฟองน้ำค่ะ ซึ่งฟองน้ำวันนี้นะคะ ผึ้งก็จะเอาไปนวดน้ำนะคะ ให้ชื้น ให้มันชุ่มอะค่ะ นวดแบบนี้นะคะ นวดไปนวดมานวดไปนวดมา แล้วก็พลิกอีกด้านหนึ่งนะคะ แล้วก็นวดนะคะ ฟองน้ำที่เราใช้เนี่ยค่ะ เขาจะเป็นฟองน้ำสำหรับผักไฮโดร เขาจะมีแฉก เขาสามารถแบ่งออกเป็นก้อนๆ เวลาเราจะเอาไปใส่ถ้วยปลูกอะค่ะ แล้วตรงกลางเขาจะมีแฉกสี่แฉกเงี้ยค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ สี่แฉกแบบนี้นะคะ ฉะนั้นตอนที่เราจะหนีบเมล็ดใส่นะคะ เมล็ดที่เราจะหนีบนะคะ ตอนนี้เขาจะเกาะกับกระดาษทิชชู่ เราจะพ่นน้ำก่อนให้เขาชื้นนิดนึง เวลาเราดึงเขาอะค่ะ มันจะได้ดึงง่ายนะคะ เสร็จแล้วเราก็หนีบขึ้นมาค่ะ เดี๋ยวนะ มองไม่เห็น <laughs> เราก็จะทำการหนีบขึ้นมานะคะ นี่ค่ะ เราก็จะมีรากนะคะ แบบนี้ เราก็จะเอาตรงบริเวณรากของเขานะคะ เสียบลงไป เนี่ยค่ะ ตรงแฉกที่เพิ่งบอกค่ะ เนี่ยค่ะ แฉกที่เขาบากเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ เป็นกากบาทอะค่ะ เราก็เอารากนะคะ ทิ่มลงไป แบบนี้นะคะ เราก็จะทำแบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ ให้มันเต็มแผ่นเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เอารากของเขาแล้วก็หนีบเข้าตรงบริเวณกากบาทนะคะ แบบนี้ทุกอันเลยค่ะ ไปเรื่อยๆนะคะ หลังจากที่เพิ่งเสียบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ผึ้งก็จะวางไว้ในที่ร่ม ก่อนนะคะ ยังไม่เอาออกแดดนะคะ จนกว่าเขาจะแทงใบเลี้ยงออกมานะคะ ก็คือประมาณ1วันนะคะ แล้วเราถึงจะค่อยเอาไปออกในแดดรำไรค่ะ คะน้าเห็ดหอมนะคะ หลังจากที่เราเสียบและเอาไว้ในร่มนะคะ ตอนนี้เขาก็เริ่มแทงใบขึ้นมาแบบนี้ค่ะ ผึ้งก็จะเอาออกแดดนะคะ ซึ่งแดดที่เอาออกนะคะ ก็จะเป็นแดดรำไรก็คือใต้หลังคาผ้าสแลน 50% แบบนี้นะคะ ก็จะเหมาะมากนะคะ ในระหว่างนี้นะคะ การดูแลเราก็อย่าลืมนะคะพ่นฟอกกี้นะคะ ให้ฟองน้ำเขาหน้าฟองน้ำชุ่มตลอดไม่งั้น เมล็ดพันธุ์ของเราค่ะที่มันยืดออกมามันก็จะเหี่ยวตายนะคะ เราก็เลยต้องพ่นอย่างนี้นะคะ รักษาความชื้นค่ะ ที่เราเริ่มเอาออกแดดได้4วันค่ะ ตอนนี้นะคะรากของเขานะคะ ก็ลงฟองน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จะเอามาอนุบาลในน้ำลึกนะคะ ขั้นตอนวิธีการอนุบาลค่ะ เราก็จะใส่ปุ๋ย A นะคะ แล้วก็ปุ๋ย B อย่างละ1ถ้วยค่ะ แต่1ถ้วยของเราจะไม่เต็มนะคะ จะเท่ากับประมาณขอบข้างในนะคะ ของถ้วยนะคะ1ถ้วยค่ะ แล้วก็ B อีก1ถ้วยนะคะ นี่นะคะ ประมาณขอบข้างในค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะเปิดน้ำใส่นะคะ เราก็จะใส่น้ำไปประมาณ 80-90% นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาต้นกล้าลงค่ะ กล้าของเรานะคะ เราก็จะดึงฟองน้ำขึ้นแบบนี้นะ นี่ แล้วก็ให้น้ำหยดก่อนสักแป๊บหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วเราค่อยเอาวางลงไปในกล่องค่ะ 1กล่องจะวางได้ทั้งหมด2ต้นนะคะ น้ำที่เหลือก็ใส่ลงไปในกล่องเลย อันนี้ก็แผ่นที่2นะคะ เนี่ยค่ะ ให้หยดนะคะ เสร็จแล้วเราก็วางลงไปในกล่องโฟมนะคะ นี่เห็นไหมคะ1กล่องเขาจะใส่พอดี2แผ่นเลยค่ะ เราก็จะอนุบาลอยู่ในนี้นะคะ ประมาณให้รากเขายาวประมาณสัก2นิ้วนะคะ เราถึงจะค่อยเอาไปลงกล่องจริงค่ะ ตัวนี้นะคะกล้าคะน้าเห็ดหอมของเราค่ะ ตั้งแต่เราเพาะเมล็ดนะคะ จนถึงต้นกล้าตอนนี้นะคะ อายุ 15 วันแล้วค่ะ เขาก็จะโตประมาณนี้ค่ะ ผึ้งก็จะพามาลงกล่องปลูกนะคะ วิธีการลงกล่องปลูกเหมือนเดิมค่ะ เราใช้เป็นกล่องกุ้งนะคะ ใส่น้ำนะคะ แล้วก็ใส่ปุ๋ย AB ค่ะ ปุ๋ย AB ที่เราใส่นะคะ ตัวนี้ก็จะเรียกว่าปุ๋ย A ค่ะ 1ถ้วยตวงค่ะ 1ถ้วยตวงก็ประมาณ 75 ml นะคะ แล้วก็ B เราก็ใส่เท่ากันเลยค่ะ ประมาณ 75 ml นะคะ 1ถ้วยตวงค่ะหลังจากใส่ทั้ง2ตัวเสร็จเราก็จะทำการเปิดน้ำค่ะ ตอนนี้น้ำก็เต็มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เวลาเราใส่เราจะใส่เกือบเต็มค่ะ ให้เหลือพื้นที่ประมาณสัก1เซนนะคะ เพื่อที่ว่าเวลาเราใส่ฟองน้ำนะคะรากเขาจะได้ถึงกับ รากเขาจะได้ถึงน้ำนะคะ เราก็จะทำการปิดฝาค่ะ ซึ่งฝาวันนี้นะคะ เจาะรูเป็นถ้วยปลูกค่ะ ทั้งหมด9รูนะคะสำหรับปลูกคะน้าเห็ดหอมค่ะ ผึ้งว่าประมาณนี้กำลังเหมาะนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเรียกว่าถ้วยปลูกนะคะ หน้าตาเขาจะเป็นแบบนี้ค่ะ ขนาดเขาจะพอดีกับรูพอดีแบบนี้เลยนะคะ เราก็จะทำการฉีกนะคะ ต้นกล้านะคะ ออกจาก ถาดของเรา ซึ่งเขาฉีกง่ายนะคะ เพราะว่าฟองน้ำของเราค่ะ มันจะเป็นก้อนๆแบบนี้อยู่แล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาใส่ตรงบริเวณเนี่ยค่ะ ด้านล่างของถ้วยปลูกเรานะคะ แล้วก็คาฟองน้ำไว้สักครึ่งหนึ่งแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะหยอดลงไปในรูปลูกค่ะ เราจะทำแบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ ในระหว่างนี้เราก็ต้องเลือกต้นกล้าที่สมบูรณ์ด้วยนะ อย่างอันเนี้ยมันเล็กไม่สมบูรณ์นะคะ เราก็เอาออกเราก็ไม่เอานะคะ เราก็จะเลือกที่สมบูรณ์ที่สุดนะคะ นี่แล้วก็ใส่ลงข้างล่างเหมือนเดิมนะคะ อายุต้นกล้า 15 วันกำลังพอดีในการลงกล่องค่ะ เพราะว่าถ้านานกว่านี้นะคะ ต้นเขาใหญ่ เวลาเราเสียบลงถ้วยปลูกมันก็จะเสียบยากนะคะ เราจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะครบทั้งหมดเลยค่ะ ตอนนี้ก็อายุ 30 วันแล้วค่ะ พี่ๆมาสังเกตดูนะคะลำต้นของคะน้าเห็ดหอมของผึ้งนะคะลำต้นเขาจะยังคงไม่ใหญ่มากนะคะ เพราะว่าคะน้าตัวนี้เราจะเก็บผลผลิตตอนอายุประมาณ 40-50 วันนะคะ1 เดือนนะคะ ตั้งแต่เติมน้ำไปเนี่ยค่ะ น้ำก็ยังเหลือครึ่งกล่องโฟมอยู่นะคะ ก็สามารถที่จะปลูกรอบเดียวนะคะ ยาวไปถึง ตอนเก็บเกี่ยวเลยก็ได้นะคะ หรือถ้าเกิดใครอยากที่จะเพิ่มขนาดต้นนะคะ พี่ๆก็สามารถที่จะเติมน้ำเติมปุ๋ยลงไปอีกทีนึงก็ได้นะคะ เพราะว่าตัวคะน้าเห็ดหอมเนี่ยค่ะ อายุเขานานกว่าพวกกวางตุ้งเนาะถ้าเป็นกวางตุ้งผักชีมัน1 เดือน เราแทบไม่ต้องเติมน้ำเติมปุ๋ย แต่ตัวนี้อายุมันจะนานกว่าประมาณ 50 วันเลยนะคะ ฉะนั้นเราอาจจะต้องเติมน้ำเติมปุ๋ยอีกสักหนึ่งรอบนะคะ เพื่อให้เขาเร่งต้นเขาให้อวบขึ้นให้มันทันต่ออายุของเขานะคะ หวังว่าคลิปในการสอนพี่ๆนะคะ ปลูกคะน้าเห็ดหอมนะคะ มันจะเป็นประโยชน์ต่อพี่ๆทุกท่านนะคะ พี่ๆก็เอาไปใช้ประโยชน์นะคะ ไม่ว่าจะปลูกไว้ขายปลูกไว้กินนะคะ พี่ๆก็สามารถทำตามผึ้งได้เลยค่ะ